สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิสาเกียงบูรณนันท์ คณะกรรมการกองทุนแม่แผ่นดิน บ้านหัวทราย หมู่ที่เจ็ด ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
ผมชื่อในแลอินปานเป็นประธานกองทุนแม่ หัวไทรลาว หมู่เจ็ดตำบลตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ได้มีกิจกรรมคือทำกิจการในการเล่าเรียนหรือมีกองทุนแม่มาช่วย เสริม แล้วก็ถ้าเด็ก เป็นอะไรมีเจ็บไข้ได้ป่วยก็กองทุนแม่สามารถที่จะช่วยได้แล้วก็ป้องกันไอ้ยาเสพติด ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือว่าป้องกันไว้ก่อนไม่ให้ลูกหลานเราเป็นไม่ให้ไปติด
คณะกรรมการเรา ได้ หมู่บ้านของบ้านหัวทรายนะคะ ได้รับมอบธงสัญลักษณ์ ในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งณขณะนั้นดิฉันได้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด บ้านหัวทรายลาว ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม แล้วดิฉันก็ได้ขับเคลื่อนหมู่บ้าน ผลงานของกองทุนแม่ หมู่เจ็ดบ้านหัวทรายลาวนะคะ ของเรา ทุกปีจะมี การทอดผ้าป่า ทอดผ้าป่าก็ ทอดเสร็จแล้วทุกปีเราก็จะนำเงินนั้นน่ะ มา ต่อยอดในหมู่บ้าน แล้วก็ช่วยเหลือ บางคนมีบุตร ป่วย หมู่เจ็ดเราก็ได้เอาเงินตรงนี้ไปช่วย จนทุกวันนี้เด็กคนนั้นที่ต้องผ่าหัวใจ จนแข็งแรงเข้าโรงเรียนได้ พวกเราก็ชื่นใจ แล้วก็ครัวเรือนบางครัวเรือนนอนติดเตียง เราก็เอาอาหารแล้วก็เพมเพิร์สไป ช่วงโควิดเนี่ย เราเอาเงิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ไปช่วยบางบ้านมันหลายบ้านมากเลย เราก็ต้องเอาตรงนี้ไปช่วย สถานการณ์โควิด สองปีซ้อน ช่วย แล้วก็ น้ำท่วม เอาตรงนี้ไปช่วย เงินที่สะสม จากทอดผ้าป่าสามัคคีทุกปี ก็ ที่ได้มาก็เราก็ เอามาใช้ มาใช้มาถึงเวลาทอดผ้าป่าก็มาต่อยอดต่อไป กองทุนแม่ก็ได้ทำให้ เห็นแล้วก็จับต้องได้ ชาวบ้านก็มีความภาคภูมิใจ เข้าใจว่ากองทุนแม่ได้ช่วยเหลือ เบื้องต้น ทุนการศึกษา เราก็มอบให้ บางครั้งเด็ก ทำความดีช่วย เยาวชนของหมู่เจ็ดเนี่ย ทราบช่วยเหลือกัน แล้วก็รู้สึกว่าปีหกเจ็ดเราจะมีตั้งกลุ่ม จังหวัดให้เรา คัดเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด ให้ตั้งกลุ่มเลี้ยงปลา เลือกเอาหมู่เจ็ดบ้านหัวทราย ก็ได้กลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วทุกวันนี้ กลุ่มนี้ต่อยอดขายปลา เพาะปลาขายปลา ได้เงินมาก็มา ทำสมุดบัญชีของเขา เราก็ดูว่าเออเขาก็ตั้งใจดี ความสำเร็จของหมู่บ้านเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เราก็มีคนมาดูงานนะคะ มีคนมาดูงาน บางทีเราเราก็ไปดูงานที่อื่นบ้าง เพื่อเอามาใช้ในหมู่บ้านของเรา และต่อไปนี้เด็กเยาวชนรุ่นนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญของหมู่บ้านหมู่เจ็ดบ้านหัวทรายต่อไป ก็ ขอ ขอบคุณ ค่ะ